ข้อความจากเขาถึงคุณ คนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ตอนนี้ อยากจะฝากข้อความมาบอกกับคุณว่ายังไง นึกถึงเขา ตั้งใจนึกถึงเขา แล้วเรามาฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน ว่าเขาฝากข้อความอะไรมาบอกกับคุณ Three of Swords ชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุล กุม King of Swords The Emperor Four of Swords Ten of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู Ace of Wands แปดไม้เท้า Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า The Star Hierophant ไพ่พระสังฆราช และ The Star Page of Pentacles ชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร ข้อความจากเขาถึงคุณ ในข้อความแรก สำหรับคนรักที่กำลังมีประเด็นกันขึ้นมาก่อนเลย Three of Swords ไพ่สามดาบ บาดความบาดเจ็บบางอย่างที่ฝังอยู่ในใจของคุณ หรือรักสามเศร้า หรือคนที่คนรักกำลังไปมีมือที่สาม หรือคนที่กำลังรู้สึกไม่สบายใจการที่คนรักมามีมือที่สามไปเป็นมือที่สาม หรือมีมือที่สามเข้ามา King of Swords ในสถานการณ์ที่บ่งบอกว่าค่อนข้างที่จะตึงเครียด หรือบางคนเขาเลือกที่จะนิ่งเฉยกับคุณหรือเงียบไปเลย จึงทำให้คุณไม่สบายใจและรอการติดต่อจากเขามากๆ สำหรับคนรักที่กำลังมีประเด็นอยู่ ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณนั้น สำหรับคนที่รู้สึกว่าเขาไปมีมือที่สามหรือเขาไปมีใครสักคนอยู่ เขาอยากจะบอกคุณว่าในใจของเขาแล้ว คุณยังคงเป็นคนรักของเขาอยู่ เขายังสำนึกถึงความรับผิดชอบ เขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไร สำหรับคนที่มีครอบครัว และคนที่มีประเด็นกัน หรือเขามีมือที่สาม เขายังคงเป็นผู้นำครอบครัวอยู่ และก็ยังมีความรับผิดชอบอยู่ ขอให้คุณจงเข้าใจด้วย และเหตุผลที่บางครั้งที่เขาจะห่างหายไปจากคุณ หรือที่การที่เขาไม่อธิบายอะไร นั่นเป็นเพราะว่า ปัญหาเดิมๆของคุณทั้งคู่ ความไม่เข้าใจกัน มีมานานแล้ว และค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะมากๆ ไม่สามารถที่จะพูดคุยกันให้เข้าใจได้ เขาจึงได้แต่เงียบ และก็รอเวลาที่จะพูดเรื่องนี้กับคุณ และสำหรับคนคุยนะคะ ไพ่สำหรับคนคุยข้อความจากเขาถึงคุณเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากนะคะ เป็นไพ่สิบไม้เท้า ความจริงจัง ในบางความหมายอาจจะหมายถึงความเหนื่อยความหนัก แต่สำหรับความรักแล้วหรือการเป็นคนคุยแล้วนะคะ คือเขาจริงจังมากในความสัมพันธ์นี้กับคุณ แล้วก็เขาต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้แปดไม้เท้าหมายถึงการ grow in grow up หรือหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าในการเป็นรักทางไกลแล้วออนไลน์ หรือในขณะที่คุณกำลังเป็นคนคุยกันอยู่นั้น เขารู้สึกประทับใจคุณมาก และเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์จนเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ เขาอยากเริ่มต้นและพัฒนาจากคนคุยเป็นคนรักนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับใครที่กำลังมีคนคุยตอนนี้ คนคุยของคุณ ใครที่กำลังนึกถึงคนคุยเมื่อกี้นี้ คนคุยของคุณเขาจริงจังและตั้งใจมากๆในความสัมพันธ์นี้ ซีเรียสเลยล่ะ และเขาก็พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ เขาพร้อมเสมอที่เปลี่ยนจากคนคุยไปเป็นคนรัก และสำหรับนะคะคนโสดหรือคนกำลังที่เฝ้ารอใครสักคนอยู่หรือหัวใจคนรอ ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะคะไพ่ The Star คำอธิษฐานอ้อนวอนการร้องขอ เมื่อบวกขึ้นมากับไพ่ The Hierophant บ่งบอกถึงถึงว่าคุณคำอธิษฐานของคุณคำอ้อนวอนของคุณได้รับแล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปร้องขอไว้ ท่านรับคำอธิษฐานของคุณแล้ว รับคำพรและรับคำขอของคุณแล้ว และกำลังจะนำพาคุณทั้งคู่มาพบเจอกันสำหรับคนโสดนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่น่ารักที่สุดสำหรับคนโสดนะคะ เป็นข่าวดีมากๆสำหรับคนโสดนะคะ ใครที่กำลังโสด หรือต้องการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เตรียมตัวได้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือสิ่งที่คุณไปอธิษฐานอ้อนอ้อนวอนร้องขอไว้ ว่าอยากจะพบเจอกับคนนั้นสักทีแล้ว ฉันพร้อมแล้วที่จะพบเจอกับเขานะคะ เขากำลังจะนำคนนั้นมาให้กับคุณ มหาเล็กถือเหรียญนะคะ คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองในถึงจุดที่โอเคแล้ว คุณพร้อมแล้วที่จะพบเจอกับความรักที่ดี และเขากำลังจะนำพาคนนั้นมาให้กับคุณ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ